มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
ไอ้เชิด
ครับคุณพันนี
พร้อมหรือยัง แต่งตัวพร้อมหรือยัง
เพิ่งจะพร้อมนะครับ
มัวแต่ส่องผ้าเราอะ พร้อมไหมที่จะได้ไปเตรียมตัวนะฮะ
พร้อมแล้วครับ
ฉันอยากดูมุกตลกใหม่
ๆอยากดูมุกตลกใหม่
ๆไปเรียกคณะตลกมาให้ฉันดูเดี๋ยวนี้
Come on เขาต้องการมุกดาวิกา
มุกดาวิกา
นะ
มุกอะไรมุกดาวิกา นั่นคือมุก
ใหม่ๆ
ใหม่
ฉันปวดหัวเหลือเกิน
ไปมุกใหม่
standby ไว้รีบพร้อม
มุกใหม่
ใช่
เป็นเพลงใหม่เฮ้ยจัดให้หน่อย
คิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดหลักสุดชีวิตสุดห่วง เลยดูนึกว่าเป็นคนดี
นี่มันอะไร นี่มันคือมุกอะไร
เป็นมุกเพลงใหม่
มันใหม่ตรงไหนฮะ มันเก่ามาก
บอกเข้าไปเป็นเพลงของใคร
เจริญปุระ
ใครเจริญปุระ
ทราย
พี่สาวทราย
ภาษาอังกฤษเรียกว่านิว
นิว นิวนั่นก็คือ
ไม่เก่า
ไม่เก่าเรียกอีกอย่างว่า
เอี่ยม
โอ้ย ไม่
มันไม่ใช่ใหม่แบบนี้ ไม่ใช่ใหม่เจริญปุระนี่ใหม่เจริญปุระมันคือชื่อคนมันเป็นนักร้อง ที่ฉันต้องการคือมุกที่ไม่เคยมีใครเล่นมาก่อนแล้ คุณมาเล่นที่นี่เป็นที่แรกเข้าใจไหม
นี่เจ๊กายร่างเมื่อไหร่เนี่ย
เจ๊คายตะขาบให้ผมเถอะ
แหม
สี่อสูร
เจ๊
ยังไงเจ๊
เอามุกใหม่ๆอ่ะ
เอามุกใหม่ๆอะทั้งหมดจัดแถว
ไป
แถวหยุด
1 2 3 4 1 2 3 4
เฮ้ย
จะรีบไปไหนเนี่ย
อะไรเจ๊ยังไม่ได้ปูเลย
เจ็บปวดหัว
เจ๊เส้นเลือดปูดจริงอะ
เจ๊บ้าจี้อ่ะเจ๊มาดูเนี่ยแล้วอะไรพอเสียงดังเจ๊ก็มายืนต้องเข้าแถวด้วยเนี่ย
เออ
เป็นมุกเข้าแถวแต่ว่าเป็นมุกเรียงมาใหม่
ใหม่จริงนะ
จริงฮะเจ๊ไปยืนท้ายแถวได้เลย
ได้เจ๊จะไปยืนคอยฟัง
อ่า
เจ๊จะดู
อยากจะรู้ว่าชาวคณะพวกเรามีทั้งหมดกี่คนครับหัวแถวนับไปหาท้ายแถว
1
2 3
4
นับให้มันหนักแน่นหน่อยดินับแบบทหารเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
เวลานับเนี่ย1 2 3 4 1 2 3 4หัวแถวนับ
จัดไป 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3
แบ่งเพื่อนนับด้วย
เอาโอเค
นับแบบหนักแน่นครับ
1
2 3
4
5
ท้ายแถวนับไปหาหัวแถว
5
6
7
8 9
10 5
เฮ้ย เจ๊ชอบ
เฮ้ยเริ่ม
เป็นนี่ไม่หมายที่ดีไปต่อ
ต่อเลยดีกว่า
ต่อเลย
สุดยอด
เล่นแบบแนวเพลงดีกว่า
ครับผม
ดี
ขอให้ทุกคนคิดเพลงใหม่ๆพร้อมท่าเต้นมาคนละหนึ่งเพลง
จัดให้
คุณถนัดเพลงอะไร
วอนวัยรุ่น
ร้องยังไง
ดนตรีมา เกิดโมเจียมานึก
เฮ้ยมีท่าเต้นด้วย
อยากรอมันตราอยากรออย่างนาเสียอ่อนเจียตามกึดจะตุ้มกีทาละจอยจือตามกึดจะตัวตามจึดกึดจากรัวเสีย
ได้ เฮ้ย
เย้
ทำดีมากคุณก๊อต
สุดยอด
สุดยอดฮะร้องด้วยเต้นด้วย
เดี๋ยวรอนเจียมานึง
อะไร
โอ้โหนี่ตีแสกหน้าเลยเหรอเนี่ย
คุณซ้ำเพลงเขาอ่ะ
โอ้ย
ผมชอบเขาละ
ผมบอกให้คิดเพลงใหม่ๆขึ้นมา
มีอยู่
มีนะชื่อเพลงว่า ไปยืนเลย
แวะหน่อยสิ
เอาเพลงอะไร
ชวนน้องล่องใต้
ร้องยังไงฮะ
น้องจะพาพี่ล่องใต้ไปเที่ยวทะเลดังเรือล่องเลดำดูปะการังพี่จะพาน้อง
ร้องได้แล้วท่าเต้นเบาไป
เอาไม่บอกแล้ว
ต้องมีท่าเต้นด้วย
ตีมา
ท่าเต้นครับ ไปดนตรีมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้
เฮ้ย เฮ้ยหมุนหมุนหมุนเฮ้ยหมุน
ป้าป้าป้า
โอ้ย อุ้ย
ตลกซาดิส
ไม่ร้องสักทีอะ
เอาแล้วบอกท่าเต้นอย่างเดียว ยังไงแน่
ร้องด้วยเต้นด้วย
อ๋อไม่บอกแล้ว
ดนตรีมา
น้องจะพาพี่ลองตายไปเที่ยวทะเลหนังลองเล
เอวดีมาก
รังพี่จะพาน้องเรือตอนวันละไปไหน จันทร์ด้วยกันนะสองคนนะพี่จะพาน้องไปแลนั่งลุงโนรานอนถัดปลาชื่อสั้นปะเป๊ะ
โอเค โอ้ กะเอากล้องแช่หน้าตลอด
ใช่
สั้นๆก็พอ
เอาสักหน่อยนะมาที
ยืนซ้อมไว้เลย
เดี๋ยวจัดให้
คุณชอบเพลงอะไร
โคตรซิ่งครับ
เฮ้ยเพลงใหม่ของ
แจ๊สสปุกนิกป้าปิยองกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ย ร้องด้วยเต้นด้วย
ได้เลยครับ
เชิญฮะ
โคตรซิ่ง
เฮ้ย
โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้
เฮ้ยเอา ท่าทางจะเหนื่อย คุณเพลงอะไร
ลืมหูดซิป
ร้องยังไงฮะ
ไม่พี่อย่าลืมหูดซิปป่ะ
ลืมลูกขึ้นเหรอ
ลูดลง
โอ้ยบอกเลยว่า Oh my god
ชอบไหม
ลืมหูดซิป
เชิญครับดนตรี
แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาลาโกแต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาลาโกซิปบอกหูดมาดโกลืมหูดซิปลืมหูดซิป โอ้ โอนา
สุดยอด
เป็นไงคะ
ไปยืนซ้อมเอาไว้เลย
โอเค
เพลงใครเพลงมัน เจ๊ร้องเพลงอะไรครับ
ชอบพูดซิป
ช่วงร้านมหาสนุก
เทเทเท เดี๋ยวเราต้อง
แล้วก็เทผงลงไป
โอ้ย
หอมจริง
ๆนั่นสิหอมมากเลย
ได้เวลาแล้ว
Music
ขอมา
โอ้ยตายแล้วคุณน้องคะ ร้านนี้สนุกจังเลยอะเขย่าอะไรกันอยู่คะเนี่ยพี่แทงด้วยได้ไหม หยอกค่ะอะไรเนี่ย
นี่เลยค่ะผงเขย่ารสต้มยำถั่วทองค่ะ
เปลี่ยนเมนูทอดที่แสนธรรมดาให้แซ่บนัวอร่อยใหม่ไม่ซ้ำขอแนะนำนี่ครับผมผงเขย่าไทยเชฟ
ใช่แล้วค่ะผงเขย่าไทยเชฟนะคะยิ่งเขย่ายิ่งอร่อยเขย่ากับอะไรก็อร่อยซีทุกเมนูค่ะ
โอ้ดูน่าสนใจดูอร่อยซีจริงๆขอชิมได้ไหมจ๊ะ
ได้เลยค่ะ
พี่ชอบมากเลยแบบเนี้ย
สักครู่นะคะ
เพลินนะเนาะ นิดนึงนิดนึงค่ะอย่างนี้เลยขอบคุณค่ะ อร่อยมากอร่อยจริงๆตายแล้วได้แล้วกับแก้มอย่างดี อธิบายเพิ่มเติมสิผงเขย่าไทยเชฟเนี่ยเขาเขย่ากับอะไรได้อีก
จะเขย่ากับไก่ทอดเขย่ากับเฟรนช์ฟรายเขย่ากับป๊อปคอร์นหรือเมนูทอดไหนๆก็แซ่บนัวจะคลุกหรือโรยก็เข้มข้นถึงเครื่องจัดจ้านถูกปากคนไทยทำกินง่ายทำขายก็กำไรค่ะ
และผงเขย่าไทยเชฟครับผมหาซื้อมาเขย่ากันได้แล้ววันนี้นะครับที่บิ๊กซีและร้านจำหน่ายอุปกรณ์เบเกอรี่ชั้นนำหรือช่องทางออนไลน์ช็อปเลยครับผมที่ Lazada และ Shopee ครับ
ชอบมากขายเก่งอธิบายเลิศ พี่เอา
ยังไม่หมดค่ะใช่ค่ะยังไม่หมด
ยังเหรอ ตายแล้ว
ถ้าพ่อค้าแม่ค้าสนใจนะคะ เรามีไซส์ขนาดทดลอง มีทั้งหมด 33 รสชาติ
โห
ให้ลองไปเขย่ากัน สามารถติดต่อได้ที่ Line Official ไทยเชฟเลยค่ะ
โอ้เลิศหมดยัง
หมดแล้วค่ะ
ถูกใจสั่งเลยเอาผงเขย่าไทยเชฟเนี่ยจัดให้พี่เลยอย่างละ1 โหล
โอ้ย ได้เลยค่ะ ผงเขย่าไทยเชฟเข้มข้นถึงใจไม่ต้องใช้เยอะค่ะ
โอ้หอมจริงชอบมากโอ้ยที่รักที่รักจ๋ามาพอดีเลยอ่ะเดี๋ยวช่วยขนผงเขย่าไทยเชฟกลับบ้านเราด้วยนะจ๊ะสั่งไว้เพียบเลย
จ๋า ได้เลยครับไม่ใช่ปัญหาครับแต่ว่าตอนนี้ที่รักหมอบคอยอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ
ครับ ไม่ใช่หมา คอยเฉยๆจ้า
หยอกเล่นหยอกเล่นครับ <laughs> รออยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ไปเอาของมาให้แล้วก็เราไปช้อปปิ้งกันต่อครับ
ได้ค่ะทำเสียงหล่อไปไหนเนี่ย
อุ้ยคุณพี่ใจฉาจังเลยอะทำไมแฟนบริการดีขนาดนี้อะคะดูแล take care จัง
ใจเย็นๆอยากบอกว่าไม่ต้องอิจฉาพี่
อุ้ย
ไม่ต้อง
โห
อ่ะมาแล้วที่รัก
ที่รักจ๊ะ
จ้า
นี่เสื้อผ้าพี่ซื้อมาให้จ้ะ
อุ้ยดูสิ อุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลย
แล้วก็นี่จ้ะ นี
อ้าวอุ้ยน่าอิจฉาจังเลยอะซื้อมาเซอร์ไพรส์แฟนตั้ง2ชุด3ชุดเลยอะค่ะ
่ อันนี้ของพี่เอง เป็นไงสวยป้า
หรือว่าพี่จะเป็น
ทีแรกพี่ก็ไม่แน่ใจหรอกทดลองตัวเองมา 20 ปีถึงมั่นใจว่าน่าจะใช่แหละ นี่ไม่ต้องตกใจนะเรื่องแบบนี้
ตายแล้ว
ฮะ
จะหายแล้วนี่
อะไร
ลูกหัวอย่างนี้จะหายแล้วล่ะ
ไม่ได้หายก็คือเพศเดียวกันไงเห็นน้องก็ตกใจ
เห็นไหมบอกแล้วไม่ต้องอิจฉาพี่พี่เป็นคนเปลี่ยนเขาเองแหละ20 ปีเขาเพิ่งรู้ตัว
สุดยอดมากเลยคุณแม่ดูซิได้เพื่อนใหม่อีกแล้ว
เป็นกันหมดเลยเหรอเนี่ย ดีเราเป็นทอมกันดีกว่าไอ้หนู
ดีค่ะ
ไม่ดีหรอกว่าไปลองชุดกันได้นะ
จะหายแล้วล่ะฉันว่า อาการอย่างนี้จะหายแล้ว กลับมาเถอะ
นี่เจ๊อยากจะร้องเพลงอะไร
ให้เจ๊จอยด้วยใช่ไหม
ครับ
รถไฟบนฟ้า
โอ้
บอกเลย
เฮ้ยของเขา
เจ๊ชอบ
เจ๊จะร้องเพลงอะไร
รถไฟบนฟ้า
รถไฟบนฟ้าร้องยังไงฮะ
แค่มองตาฉัน
มองตาต้องเล่นตามองตา
แค่มองตาฉันอยากจะบอกเจ้าอีกจะติดจะไปไปไป
โอเคโอเคเอาแบบนี้เลย
เจ๊ชอบ
เจ๊ชอบนะอ่ะยืนเข้าแถวครับเพลงใครเพลงมันนะครับจ่อไปที่ใครคนนั้นร้องเพลงพร้อมท่าเต้นของตัวเอง
จัดให้
ถ้าพร้อมแล้วดนตรีมา
เกิดมอเจียมานึกอยากรอมันตราจะตุ่มยางนาละจอยเอียตามกลึดจะตุ่มกีตาละจอยจือตามกลึดจนเดือตามกึดกึดกะรัวเสีย
แหวนบอเซอร์ทำไมชอบไง
คุณเพลงอะไร
นอกจากพาพี่ลองตายไปเที่ยวทะเลนั่งเรือล่องเลตามดูปะการัง
โมเจียมานึ อยากรอมันตราอยาก
ได้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือล่องเลดำดูปะการัง
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่ง
จังหวะจังหวะจังหวะ
โคตรซิ่งโคตรวิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้
ไม่รู้จริงๆอยู่นิ่ง จากพาพี่หลองตายไปเที่ยวทะเล
นั่งเรือชมเลดำดูปะการัง เกิดโบเทียมานึกอยากรอมันตรา
นอกจากพาพี่หลองตาย
โคตรวิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้
โตมัดแมนหุ่นปานดาราโก โตมัดแมนหุ่นปานดาราโก
อย่าบอกตาทันอย่าจะบอกเอาเวจะไปจะไปจะไปจะท้องทะเล
โตมัดแมนหุ่นปานดาราโก
จะพาพี่หลองตายไปที่จังหวะจังหวะ จะพาพี่หลองตายไปเที่ยวทะเล
เกิดบัวเทียมานึกอยากรอมันตรา
โคตรซิ่งโคตรวิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้
เกิดบอเทียมานึกอยาก
โคตรซิ่งโคตรวิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้
เกิดบอเทียนึกอยากรอ
จริงๆไม่
เกิดบอเกิดบอ
โคตรซิ่ง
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 เกิดบอ
ซิ่ง
บอ
ซิ่ง
บอ
ซิ่ง
บอบอบอ
ไปไหนอะเอ้าไม่จ่ออะ
อยู่นี่
อะโธ่
ดูไม่ด้วย
นอกจากพาไปท้องตายไปที่ นอนอะไรวะ
ไปโตมาก
โคตรซิ่งโคตรวิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้
คนวิ่งคนวิ่งคนวิ่ง
เอาวิ่งวิ่งไง ไอ้ทำดิ
วิ่งออกไปอะไรวะอะไรวะ
แต่งโตมาดแมน
หุ่นปาดาลาโก ตัวมาแมนหุ่นปาดาลาโกไม่บอกพูดอะไรวะ
โคตรวิ่งโคตรซิ่ง
คนวิ่ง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 
โอ้เจียมานึก
เดี๋ยวมาดึกเดี๋ยวจะต่อตา
ใช่
อะไรวะ
เร็วๆมาดแมน
หุ่นปาดาลาโกเดี๋ยว
โคตรวิ่ง
คิดเองดีกว่า มึงบอกจะ ร้องเพลงอะไร
ปรบมือดังๆให้กับเจด้วย
เฮ้ย เจ๊มีส่วนร่วมแบบนี้เจ๊รู้สึกดีเจ๊รู้สึกชอบและคนดูก็จะประทับใจเจ๊รู้สึกว่าโปรนี่มันคือ professional เจ๊รับไว้พิจารณา
ฮะ
อ้าว
อุ้ยเฮ้ยเจ๊รับพิจารณาเหรอคะ
ใช่
โอ้โหงั้นต้องขอขอบคุณเลยค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ทำไมไม่เล่นมุกนี้แต่แรกอ้าวอันนี้ใหม่เพลงของใหม่พัชรีอันนี้ใหม่เจ๊ชอบ
ไม่ชอบ
ตายแล้วเจ๊ชอบเหรอ
ใหม่พัชรีอ่ะเนี่ยใหม่อ่ะ
นี่อยู่ยาวเลยไหมคะอยู่ยาวไหม
ยาวเลยเจ๊ให้เป็นประจำเลย
อุ้ยถ้าอยู่ยาวพวกเราทั้ง4ทั้ง5คนนี้
ยังไง
ขอบคุณพร้อมกันเลยค่ะ1 2 3ขอบคุณค่ะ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 
โอเคโอเค เจ๊พิจารณาเลยเจ๊รับทุกคนเป็นตัวประจำ แล้ว5คน5วันสลับ จะเปลี่ยนไปห้องเจ๊ ไปคุยเรื่องงาน
อ๋อ
นัดตัวเอง โอเค
ได้ครับ
ปานาม
อะไรนะเจ๊อะไรนะปนามอะไร อะไรปนาม
ตามนั้น
อ๋อ
เจ๊พังหมดแล้วอ่ะ
ขอบคุณครับเจ๊
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ตามนั้นเลย
ครับผม
เชิด
เจ๊
เชิด ไอเชิด
ขอบคุณครับ
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
แหมโชว์เอวเหลือเกิน
ครับ
แหมตลกผ่านละ
ตลกผ่านแล้วนะครับ
ต่อไปเจ๊อยากดูเรื่องของการร้องเพลง
คิวต่อไป
เอาขวัญใจก่อน
ขวัญใจนะครับ
เอานางขวัญใจมาก่อนเลย
ไม่ได้นะคะแม่ทำไมต้องเป็นขวัญใจทำไมไม่เอาหนูทำไมไม่เอาหนูหนูอยากร้องก่อนทำไมต้องให้ขวัญใจก่อนด้วยอ่ะ
หยุดก่อน
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบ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 ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นนะ
ใจเย็น
นี่เมียก็มานี่ผัวก็มาดูนะ
ขวัญใจอยู่ไหนขวัญใจ
อ้าว
เจ๊บอกให้เอาขวัญใจมาก่อน
ทำไมต้องโมโห
ใจเย็นใจเย็น
ก็หนูร้องดีกว่าต้องเยอะอ่ะ
แกเป็นพี่แกจะต้องเสียสละฉันอยากจะฟังน้องแกร้องก่อนแกไปนั่งพักก่อน ไป
อย่างนี้ต้องเชิญคุณขวัญใจมาร้องใช่ไหมครับ
ขวัญใจ
เชิญคุณขวัญใจ
เชิญวันนี้จะร้องเพลงอะไรให้แม่ฟัง
วันนี้นะคะหนูจะร้องเพลงจะเลิกคุยทั้งอำเภอให้แม่ฟังค่ะ
เลิกคุยทั้งอำเภอ เต้นไป
จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม จะไม่ยอมแลกกับใครจะยกให้เธอไปทั้งใจจะมีเพียงเธอเท่านั้น จะเอาเธอแค่คนเดียวอย่าทำให้เสี้ยวมันเลี้ยวรบได้ไหม จะรักเธอจนหมดใจจะมอบให้เธอไปทั้งกายก็เพียงแค่เธอมารักกัน ฉันยอมเลิกคุยทั้งอำเภอ
รักจริงก็ให้แม่มาข้อแต่รักว่างรอเดี๋ยวมาหอมายิง <laughs> หยุดการแสดงเดี๋ยวนี้
อะไรนะ
ฉันบอกให้หยุดการแสดงถ้าว่าแกไม่อยากตาย
แกจะมาทำอะไรวงฉัน
<laughs> แต่งชุดอย่างเงี้ยมากวาดเวทีให้มั้ง วันนี้ฉันจะมาลื้องานของพวกแก ส่วน
ครับพี่
จัดการพวกมันอย่าให้เหลือสักคนจัดไปเลยปรับ
เอาแบบเปลือดเดียวเราทั้งกลุ่มเลยใช่ไหมพี่
ปลื้ดเดียวทั้งกลุ่มเลยอย่าตะกุกตะกัก
นี่พี่ ปลืดเดียวทั้งกลุ่ม
เอาก้านกล้วยมาทำอะไร
ปืน
ไหนปืน
ก็นี่ไงพี่ก็นี่ไง1 นัด2 นัด3 นัด4 นัด5 นัดลูกซอง5 นัดพี่
ปลื้ดเดียวยิงปลื้ดยังไง
อย่างนี้ไงพี่
อยู่นิ่งๆนี่แกเอาอะไรมาเล่นเนี่ย
เออ ฮะ
จัดแบบโหดๆให้มัน
เอาแบบโหดๆเลยไหมพี่
เออ
โหดๆเอาไปเลยพี่
มา พวกแกจะต้องโดนผักชี ผักชีมันโหดตรงไหนเนี่ย
ผักชีจะไม่โหดได้ไงขนาดชียังผักเลยพี่
ขนาดชียังผักดีนะไม่โดน ผัก
เนี่ยรอนานจนผักชีเหี่ยวเลยเนี่ย
เอาแบบว่า
เอางี้นะ
เอาแบบให้พวกฉันกลัวหน่อยได้ไหม
ลูกเดียวหาย
มันต้องโดนลูกเดียวหายมาเลย
ลูกเดียวหาย
ระเบิดมันเลยมาลูกเดียวหายเว้ย อะไรเอามะนาวมาทำอะไร
ลูกเดียวหายไงพี่
ลูกเดียวหายยังไง
หายง่วงไงครับ ลองเนี่ย
มีใครง่วงไหมจ้าเอ้ย
หมดยัง หมดยัง
แต่ไม่มี
หมด
โอ๊ย
สรุปมาทำอะไรกัน มาทำอะไรกันที่คณะฉัน เป็นอะไร พูด
ใจเย็นใจเย็นคุณขอโทษครับเจ๊
สิเธอมาสิ ไอ้นู่นด้วยเข้ามาด้วย
จะดึง
มากับใคร
คุณแก้วตาจ้างพวกผมมาครับ
แก้วตาเหรอ
ครับ
แก้วตา
แก้วตาครับ
นางแก้วตาเข้ามาดิ
จ้ะแม่
แกจ้างโจรมาเหรอ
โจรใครเป็นโจรไม่จริงไม่จริงไม่ได้จ้างจ้างทำไมหนูไม่ได้จ้างให้มายิงแม่นะคะ
จะประแทงเจ้าดอก กูไปนี่เลยแกมีอาวุธหรือเปล่าไม่รู้ ลูกแม่ออกมาให้หมดก่อน คณะฉันออกมาเร็วๆออกมา
ไปทำไม
อย่าทำอะไรผมเลยนะครับ
โกหกหรือเปล่าเพราะนางแก้วตาบอกไม่ได้จ้างพวกแกมา
คุณแก้วตา คุณแก้วตาคุณไม่ต้องมาพูดเลยครับ
ฉันไม่ได้จ้าง
หรือคุณจะดูหลักสี่
หลักฐานพี่
หรือคุณจะดูหลักฐาน
สุดยอด
ขยัน
แกจะมีได้ยังไง
พวกเรามีคลิป
คลิปที่ฉัน
คลิปมา
นี่ต้องดูคลิป
คลิปไหนวะ
กล้องเห็นไหมครับ ก็พี่บอกเอาคลิปไง
คลิปมือถือสิ
ผมไม่บอกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อะไรมีเปล่า
นี่ครับพี่
เปิดมา เปิด นี่นางแก้วตานัดแน่ไอ้พวกโจรนี่ วันนี้แหละฉันจะจัดการแก แม่
เอาแล้ว
จัดการ
ช่วยหน่อยสิ
วันเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก
ครอบครัวของพันดีได้ผ่านมรสุมชีวิตอย่างร้าวฉานแตกหักไม่มีชิ้นดี และแล้วก็มาถึงวัน ที่พี่น้องสองสาวจะต้องลงแข่งขันชิงบัลลังก์ลูกทุ่งกันอย่างดุเดือดเลือดพล่าน เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปชมต่อบัลลังก์ลูกทุ่ง
ไม่ธรรมดาการแต่งตัวก็ดีนะครับ เส้นก๋วยเตี๋ยวเขาว่ามันนุ่ม ไม่อืดจนเกินไป น้ำซอสก็ดีนะครับ กินคู่กับแคบหมูนะครับ ก็ขอให้ก๋วยเตี๋ยวของเจ๊แมนขายดีครับ
เอาขอบคุณครับ
โทษนะคะโทษนะคะ
โอ๊ย
มันเกี่ยวอะไรกับร้องเพลงคะเนี่ย เจ๊ชอบเพลงนี้มาก
เลิกแล้วค่ะ
เลิกกับเขาแล้วค่ะ